โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ
ขวา
มหาราชเคยมาพักทัพหลังจากกู้เอกราชชาติไทยได้สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระองค์ทรงเป็นมหาวีรกษัตริย์ที่กอบกู้เอกราชชาติไทยกลับคืน จนสุขศรี พระเดชคุ้มกระหม่อมประชาชี ไทยโยธีหานฮึก คึกขนอง
ชาวบ้านออกได้เลยครับ เอาเป้ปล่อยชาวบ้านมา
ดวงตะวัน สาดส่องฉายแสงเจิดจรัส ชาวบ้านวัดนางดาดและวัดพญาเมืองณสถานที่แห่งนี้มีความสุขสราญกันทั่วหน้า ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ไพร่ฟ้าหน้าใส อยู่ร่มเย็นเป็นสุขใต้ฟ้าบารมีใต้ร่มเศวตฉัตรแห่งกรุงอโยธยา
กลับบ้านเที่ยงคืนไม่ออก
จวบจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง กรุงอโยธยาต้องตกเป็นเมืองขึ้นแก่หงสาวดี บ้านเมืองเข้าสู่ยุคเข็ญชาวประชาตกทุกข์ได้ยากจากพิษภัยแห่งศึกสงคราม ชาวบ้านจึงได้อพยพออกจากถิ่นฐาน ทำให้บริเวณแถวถิ่นนี้กลายเป็นเมืองร้าง
พม่าออกเลย เทมา อ่าอยู่อยู่แค่นั้นแหละครับพม่า ชาวบ้านเข้าครับเด็กๆเข้าไปตามไปนะครับ
ได้เข้ามาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารใต้ร่มเศวตฉัตรกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา
ยืนไม่ได้เลย
ก็ได้ถึงคราวจางหายไป
บ้านเมือง เกิดยุคเข็ญ ขอสวรรค์ ทรงเมตตา แก่พวกข้าทีเถิด
นั่นคือ พระยาตากยอดแม่ทัพมีชื่อแห่งราชอาณาจักรอยุธยา
สีหนาทปืนไฟทุกกระบอก ยิง ที่จะหาญกล้าออกมาปกป้องบ้านเมืองกรุงศรีในเพลานี้มิได้ อีกไม่หลัง ไปเถอะพวกเรา ไปรวมกำลังทางหัวเมืองตะวันออก พวกมึงจงจับอาวุธในมือไว้ให้มั่น แล้วจงตามกูมา
อ่ะตบมือเฮ พม่าออกอ่า
ฝ่าพวกมันออกไป การที่กูตั้งตนขึ้นเป็นเจ้าตากนั้น เพื่อให้เหล่าหัวเมืองน้อยใหญ่เกิดความยำเกรง เพื่อง่ายต่อการกู้เอกราชกู้ชาติกู้แผ่นดิน ตัวกูนั้นเพียงแค่หมายใจให้ชาติกลับมาเป็นปึกแผ่น โดยมิต้องตกเป็นทาสชาติใดในใต้หล้า ตัวกู หาได้สนใจในทรัพย์สมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยาไม่ แล้วจงทุบหม้อข้าวหม้อแกงทั้งหมดเสียให้สิ้น แล้วพวกมึงทุกคนจงตีหักเอาเมืองจันทร์มาให้ได้ หากสำเร็จ มึงและกูจะได้กินข้าวมื้อต่อไปในเมืองจันทร์ แต่หากพ่ายกลับมาตีหักเอาเมืองจันทร์มิสำเร็จ ก็ขอให้พวกมึงและกู อดตายไปด้วยกันทั้งหมดนี่ ต่างเกิดบนผืนแผ่นดินเดียวกัน หาควรไม่ที่เราจะต้องมาฆ่าฟันกันเอง บัดนี้ เราจะใช้เมืองจันทบูรเป็นที่มั่น เพื่อทำการสั่งสมกำลัง เสบียง และอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพื่อหาทางกลับไปกู้เอกราชคืนมาจากไอ้พวกอังวะที่ตั้งค่ายอยู่ในกรุงศรี ทหารกล้าเท่านั้น ที่จะอยู่ในกองทัพของพระยาตาก ทหารขลาด จะไม่มีอยู่ในกองทัพกู้เอกราชของเรานี้
วิชัยประสิทธิ์
ไฟดับนะครับตั้งขบวนเลย
เราจะพักแรมที่นี่ แล้วจะคิดหาทางบูรณะกรุงศรีอยุธยานี้ ให้กลับมาเป็นดังการก่อน
ไฟดับนะครับ
เก่า ได้นอนพักณพระที่นั่งทรงปืนบริเวณท้องพระโรง จนกระทั่งยามสาม ได้เกิดนิมิตฝันขึ้น เป็นเสียงตรัสของพระมหากษัตริย์องค์ก่อนก่อน
ก็จะออกมานะครับ
พญาตาก พญาตาก เราคือพระมหากษัตริย์ แห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์ก่อน เจ้าจงไปสร้างพระนครแห่งใหม่ ทางทิศใต้เถิด ตั้งกรุงขึ้นเองจักสมอารมณ์หมาย เจ้าจักได้เป็นกษัตริย์ไทย ที่เจ้าทำความชอบกู้ชาติ เราขอบน้ำใจ แต่เรามิให้เจ้าครองกรุงศรีอยุธยา จงปล่อยให้กรุงศรีนี้เป็นเพียงตำนาน ให้ลูกหลานไทยในภายหน้า ได้จดจำไว้ตลอดกาล
ว่ากรุงศรีอยุธยานั้นเสียหายหนักยากเกินที่จะบูรณะ ทั้งยังเป็นเมืองใหญ่ กำลังพลของเราในเวลานี้คงไม่เพียงพอที่จะดูแลได้ กระนั้นเราจึงจักเร่งทำการย้ายพระนคร เพื่อความมั่นคงของชาติสืบไป
ผ่านมายังบริเวณวัดนางหยาดและทุ่งพระยาเมืองในเขตเมืองสามโคกจึงได้มีดำรัสให้พักทัพณ
อ่า เดินขึ้นจอมา
ที่แห่งนี้
พี่เก่งเดินขึ้นจอเลยครับพี่เก่ง พี่เก่งเดินขึ้นจอครับนะครับ แล้วก็ทหารติดตามสองคนนะครับ
ที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ ติดกับแม่น้ำสายสำคัญ เชื่อว่าในภายภาคหน้า บ้านนี้เมืองนี้จะเจริญ เราจะใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อพักทัพ หุงหาอาหารแก่ไพร่พล
อ่าพี่เก่งกลับ
เมืองแห่งนี้รวมถึงได้ทำพิธีประกาศชัยปักเสาธงชัยณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งการต่อมาน้ำแห่งนี้คือวัดป่างิ้ว
การสืบไป ชาติไทยจะคงเอกราชสถาพร ขอให้เทพเทวะจงเป็นพยาน เราจะครองกรุงสยามโดยธรรม ให้บ้านเมืองเด่นล้ำขจรไกลตราบกาลนาน